สวัสดีค่ะ ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ 16 ถึง 31 สิงหาคม ปี 2566 การเงินค่ะ นะ ประสบการณ์ในอดีตค่ะ โอกาสประสบการณ์ในอดีตก็ ความแน่นอนที่ว่ามั่นคงแน่นอนไม่มีอะไรแน่นอน นะครึ่งเดือนที่ผ่านไปนะคะพอเข้าสู่ครึ่งเดือนหลัง เกิดลาภผลการเงินค่ะอาทิตย์ ในเรือนอาทิตย์วันที่ 18 สิงหาคมค่ะ พบกับ การงานการสังคมประสบการณ์ การเงินนี้ก็ ร่ำรวยโชคดีนี้นะประสบการณ์ในอดีตทำให้ไม่ประมาทนะการเงินก็เล็งไปที่ การเปลี่ยนแปลง นะกับหุ้นส่วนค่ะมีการงานและการลงทุน ที่มั่นคงเข้มแข็งนะคะ หุ้นส่วนเพศตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามการเข้ามามีหุ้นส่วนร่วมกับการงานนี้ลาภผล ก้อนโตเลยนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นกิจการงานใหม่ๆนะคะ วางแผนการนำพลังการวางแผนนี้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตนะคะ ด้วยพลังความคิดนี้ก็ ร่วมกันกับบุตรหลานบริวารนะคะถ้าเป็นลูกจ้างอยู่ก็มีการเงินใช้ ด้วยพลัง การงานความคิดนะได้รับผิดชอบ งานใหญ่ละมีองค์กร ห้างร้านได้ลาภรับผิดชอบ ที่มั่นคงนะคะ ความมั่นคงของลาภผลนะ ลาภผลนี้ไม่ได้มาแบบฟลุกๆนะคะ ด้วยความรอบคอบ ทำงานใหญ่ค่ะ งานนี้ งาน เทคโนโลยีนะได้ผลตอบแทน การเงิน ที่มั่นคงนะคะ ด้วยสติปัญญา ความสามารถค่ะ สำเร็จค่ะ การงานรู้จักใช้จ่ายด้วยเหตุด้วยผลค่ะ ฐานะปานกลางแต่ก็มั่นคงนะคะ การเงินมั่นคง มีฐานะอยู่ในระดับ มีการเงินใช้นะ ด้วยความมั่นคง เพราะ ด้วยความสามารถผสมกับความเก่งบวกเฮงนะคะ ความสามารถกับวาสนาค่ะ ดวงดีค่ะ การแข่งขันเข้าทำงาน ถ้า มี คดีความ กับบริวารนะก็ มีการเงินหยิบยืมนะก็จะนำมาใช้นะคะ อันนี้ มีเรื่องราว ของการงานมีการแข่งขันนะคะ แต่ความสำเร็จ แก้ไขปัญหาได้ โดยการคิดตัดสินใจ ใช้สมองสติปัญญา รอบคอบในหน้าที่การงาน การเงินสดใสค่ะ 18 สิงหาคมค่ะ การเงินก้อนโตเลยนะคะ งานเทคโนโลยี งานบริหารงานควบคุมบริวาร งานใช้ สติปัญญา อันนี้ก็ระวังสุขภาพ ด้านการใช้สายตานะ หรือพักผ่อนไม่เป็นเวลานะคะ การเงินดีค่ะ ได้มาจากการร่วมการงานอาชีพ กับหุ้นส่วนค่ะ โชคดีค่ะ